สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Way Grown Channel พี่ชื่อโอ๊ต เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับบริษัท Way Grown Solution ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์เฮาส์รับพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน mobile application และเดสก์ท็อปแอปพลิเคชัน และก็มีเป้าหมายนะครับที่จะทำการเผยแพร่ความรู้ทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาแอปพลิเคชัน ให้กับเยาวชนนะครับ น้องๆ หนูๆ ที่มีความสนใจอยากเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างมืออาชีพ ตอนนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะให้ความรู้ทางด้านการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับด้วยภาษา JavaScript นี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็น JavaScript เบื้องต้น ก็แนะนำการใช้งาน JavaScript แล้วก็เขียน JavaScript บนตัว Visual Studio Code เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่อง JavaScript คืออะไรกันก่อน ภาษา JavaScript นะครับ เป็นภาษาที่จะนิยมมากที่สุดจากเว็บสถิตินะครับ ซึ่งภาษา JavaScript นี้ก็จะมุ่งเน้นในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเป็นหลัก จะทำงานร่วมกับภาษา เอช ที เอ็ม แอล JavaScript นะครับ เป็นภาษาสคริปต์ ความหมายของสคริปต์ก็คือว่าเราเขียนคำสั่งหนึ่งบรรทัดนะครับ ก็สามารถประมวลผลได้เลยนะครับ JavaScript นะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบา คำว่าน้ำหนักเบาเนี่ยก็คือไม่ได้ลดน้ำหนักและน้ำหนักเบานะครับ ก็คือว่ามันจะใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการจะเก็บไฟล์นะครับ เพราะว่าขนาดไฟล์ของคำสั่งที่เราเขียนลงไปนะครับ มันจะใช้พื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหน่วยความจำแล้วก็หน่วยประมวลผลน้อย ความหมายของการน้ำหนักเบา JavaScript มุ่งเน้นนะครับในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันทำให้ตัวเว็บแอปพลิเคชันมีชีวิตชีวานะครับ ซึ่งก็จะฝังอยู่ในตัว เอช ที เอ็ม แอล ที่ใช้ในการแสดงผลหน้าเว็บ JavaScript นะครับ เขียน หนึ่ง ชุดคำสั่งเนี่ยนะครับ สามารถประมวลผลได้เลย ถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เราก็จะเห็นข้อผิดพลาดนั้นและสามารถแก้ไขได้ทันทีนะครับ ลักษณะนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการทำงานแบบ Interpreter ภาษา JavaScript นะครับ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าเราสามารถเขียนและสามารถประมวลผลบนตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Chrome Edge นะครับ Firefox นี้เป็นต้น JavaScript กับ Java นะครับคำว่า Java เนี่ย ความหมายมันแปลว่ากาแฟนะครับผม ถ้าเราเห็นโลโก้ของ Java ก็จะเป็นแก้วกาแฟนะครับ JavaScript กับ Java เนี่ยมีลักษณะโครงสร้างการทำงานที่แตกต่างกันนะครับผม ซึ่ง JavaScript เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนนะครับ น้อยกว่า Java นะครับผม Java นะครับเป็นภาษาที่มีความซับซ้อนลักษณะคล้ายๆกับภาษา C หรือ C plus plus นะครับซึ่งการทำงานเนี่ยเราต้องเขียนชุดคำสั่งให้ครบก่อนนะครับแล้วก็ทำการแปลภาษาหรือเราเรียกว่า compile นะครับซึ่งก็จะมีตัว compiler ในการแปลภาษา แปลงเป็นภาษาที่เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถนำไปใช้งานได้ นะครับซึ่งจะแตกต่างกับ JavaScript ที่กล่าวไปเมื่อกี้ JavaScript เนี่ยเขียนหนึ่งคำสั่งสามารถประมวลผลได้เลยนะครับซึ่งลักษณะนั้นคือเราเรียกว่าการทำงานแบบ interpreter ถัดมาจะกล่าวถึงว่า JavaScript นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ประโยชน์ข้อแรกนะครับ ก็ให้นักออกแบบเว็บแอปพลิเคชัน มีเครื่องมือมีภาษาเพิ่มเติมนะครับในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ร่วมกับตัว เอช ที เอ็ม แอล ประโยชน์ข้อที่สองนะครับทำให้ตัวเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นลักษณะ dynamic นะครับสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้นะครับ หรือทำให้หน้าเว็บมีภาพแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวได้ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือว่า JavaScript สามารถดึงองค์ประกอบของ เอช ที เอ็ม แอล มาใช้งานได้ยกตัวอย่างเช่น เรามีช่องกรอก username password บนหน้าเว็บเรากรอก username password ลงไปแล้วกดปุ่มนะครับคำสั่ง JavaScript เนี่ยสามารถดึงข้อมูล username password นะครับที่เรากรอกลงไปเนี่ยสามารถนำไปประมวลผลต่อได้ครับ ประโยชน์ข้อที่สี่นะครับ JavaScript สามารถตรวจสอบข้อมูลหรือ validate data นะครับที่เรากรอกผ่านหน้าเว็บนะครับก่อนที่จะนำไปประมวลผลต่อได้ ประโยชน์ข้อที่ห้านะครับ JavaScript สามารถตรวจจับผู้ที่เข้าสู่เว็บไซต์ได้ ประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับ JavaScript สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน mobile application และ Desktop Application ซึ่งจะใช้ร่วมกับเฟรมเวิร์กต่างๆ อย่างเช่น React นะครับ Vue.js Electron เจ เอส เป็นต้น ในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับด้วยภาษา JavaScript นะครับสามารถเขียนด้วย Visual Studio Code ได้ ซึ่งสามารถดาวน์โหลด Visual Studio Code ได้ฟรีที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ ก็คือ code dot visual studio code dot com นะครับ สามารถคลิกตามลิงก์ด้านล่างได้ หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับตัว Visual Studio Code มาแล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ โดยคลิกที่ไฟล์ติดตั้ง แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือกดปุ่ม next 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 ไปจนจบนะครับ แล้วก็รอติดตั้งจนเสร็จ ต่อไปหลังจากที่เราติดตั้งตัว Visual Studio Code เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นการแนะนำนะครับ ตัวเสริมนะครับ หรือเรียก extension ที่เป็นตัวช่วยให้เราสามารถเขียน JavaScript นะครับ บนตัว Visual Studio Code ได้สะดวกรวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Live Server เป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถนะครับรันตัวเว็บแอปพลิเคชันที่เราเขียนด้วย เอช ที เอ็ม แอล และ JavaScript ได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถติดตั้งตัว extension นี้ได้นะครับ โดยไปที่ setting นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า Live Server หลังจากเจอแล้วก็ทำการกด install นะครับก็คือติดตั้งลงไปในตัว Visual Studio Code ตัวที่สองนะครับก็คือเป็นตัว extension ที่ชื่อว่า Auto Close Tag นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าหลังจากที่เราเขียนแท็กเปิดแล้วก็จะมีแท็กปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติก็ช่วยให้เราสะดวกในการเขียนคำสั่งได้ง่ายขึ้น ก็ทำการติดตั้ง extension เหมือนกันนะครับ ก็คือไปที่ setting นะครับ แล้วก็ทำการค้นหานะครับคำว่า auto close tag นะครับ หลังจากค้นหาเจอแล้วก็กดปุ่ม install นะครับเพื่อติดตั้งลงไปในตัว Visual Studio Code ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว IntelliCode นะครับ อันนี้จะช่วยเรื่องให้เราไม่ต้องจำคำสั่งอะไรเยอะมากนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราพิมพ์คำสั่งบางคำลงไปเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ก็ทำให้เราง่ายในการเขียน JavaScript มากยิ่งขึ้นนะครับ การติดตั้งก็ทำเช่นเดียวกันก็คือไปที่เมนู Setting ค้นหา extension นี้นะครับ หลังจากเจอแล้วก็กดปุ่ม install เพื่อทำการติดตั้งลงไปครับผม หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัว extension นะครับ ตัวเสริมนะครับที่จะช่วยให้เราเขียนโปรแกรมด้วยภาษา JavaScript ได้สะดวกรวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเขียนตัวอย่างแรกเดี๋ยวเราจะทำการสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยเปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ เลือก New File แล้วก็ตั้งชื่อนะครับไฟล์ว่า simple dot html หลังจากตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลือกนะครับที่อยู่ของไฟล์นะครับ ก็อันนี้จะไปที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ว่า JavaScript นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ย่อยว่า อี พี หนึ่ง ครับผม หลังจากสร้างไฟล์มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเขียนคำสั่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดสร้างคำสั่ง อ่า อันนี้คือเปิดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็คือเราจะเขียน JavaScript เนี่ยไว้ใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราจะพิมพ์เปิดแท็กเรียบร้อยนะครับ มันจะมีแท็กปิดของ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ อ่า ต่อมา body นะครับ ก็คือเป็นส่วนของ อ่า ตัวหน้าเว็บนะครับ ที่จะแสดงข้อมูลบนหน้าเว็บนะครับ อ่า ก็จะมีแท็กปิด body ขึ้นมาให้นะครับ อันนี้คือเป็นโครงสร้างของตัว เอช ที เอ็ม แอล ต่อมาเราจะทำการเขียนคำคำสั่ง JavaScript ลงไปนะครับ ก็เปิดแท็ก script นะครับ แล้วก็ใส่ type เห็นไหมครับ อันนี้คือ intelligent นะครับ มันก็จะมี ขึ้นมานะเท่ากับแล้วก็มี double quote ให้เลยนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า text slash javascript นะครับ อ่า มันก็จะมีแท็กปิดของ JavaScript ขึ้นมาให้นะครับ อ่า อันนี้เราก็จะสามารถเขียนคำสั่ง JavaScript ลงไปได้นะครับ อ่าคำสั่งแรกเราจะทำการ ประกาศตัวแปรนะครับ เพื่อทำการเก็บ ข้อมูลนะที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ var สังเกตนะครับ พิมพ์คำว่า var เนี่ยมันก็จะมี ข้อความขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นคำสั่งนะครับ อันนี้คือชุดคำสั่งก็คือตัว intelligent นะครับ ขึ้นมาให้เราเลือกเราไม่ต้องทำการจำคำสั่งให้ มากมายนะครับ ต่อมาเราทำการตั้งชื่อตัวแปร ตัวแปรก็ตั้งอะไรก็ได้นะครับให้สื่อความหมายอย่างเช่นเราอยากเก็บเก็บข้อความก็ตั้งชื่อว่า message นะ อันนี้เป็นตัวย่อแล้วกัน เอ็ม เอส จี นะครับ ก็ปิด ด้วย semicolon นะครับ semicolon ก็คือปิด ท้ายคำสั่ง อ่า อันนี้คือจดจบแล้วหนึ่งคำสั่งก็คือ var เว้นวรรค เอ็ม เอส จี ปิดด้วย semicolon คือการประกาศตัวแปรชื่อว่า เอ็ม เอส จี นะครับ เพื่อทำการเก็บข้อความ อ่ะ เราจะเก็บข้อความคำว่า hello อ่ะ ก็ เอ็ม เอส จี เท่ากับนะครับ อ่ะ hello อ่า แล้วปิดด้วย semicolon อันนี้ครับ เอ็ม เอส จี เท่ากับคำว่า hello hello เป็นข้อความนะครับ เราก็ต้องมีการ เอา double quote หรือเครื่องหมายคำพูดเนี่ย ครอบมันไว้นะครับ โอเค อันนี้คือการกำหนดค่าคำว่า hello ให้กับตัวแปร เอ็ม เอส จี นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราทำการเอาค่าตัวแปร เอ็ม เอส จี เนี่ยไปแสดงผลบนหน้าเว็บนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง document นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ dot write ตามด้วยคำสั่ง เอ็ม เอส จี นะครับ ปิดด้วย semicolon อ่า document dot write นะครับ ก็หมายความว่าเราทำการเอาค่าตัวแปร เอ็ม เอส จี นะครับ ไปเขียนแสดงผลบน document ก็คือหน้า ของเว็บไซต์เรานะครับ โอเค หลังจากเขียนเสร็จร้อยนะครับ เราทำการรันนะครับ อันนี้เราติดตั้งตัว Live Server ไว้แล้วนะครับ มันก็สามารถรัน หน้าเว็บขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยกดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ อ่ะ กด อ่ะอันนี้คือผลลัพธ์นะครับ แสดงคำว่า hello ขึ้นมานะครับ ทีนี้คำว่า hello มันตัวเล็กนะครับ เราอยากให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะโอเค เดี๋ยวเราเขียนคำสั่งเพิ่ม แล้วเราไปตรง ตรงข้อความของเรานะครับ ตรงคำว่า hello นะครับ เราสามารถแทรกนะครับแท็ก เอช ที เอ็ม แอล เข้าไปได้ เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง ก็คือ header นะครับ ขนาดของตัวอักษรให้ใหญ่นะครับ เป็นหัวข้อของหน้าเว็บนะครับ มันก็จะมีขนาดตัวหนาและใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองรันดู อ่า นะครับ ผลลัพธ์ก็มีคำว่า hello ขึ้นมาบนหน้าเว็บ ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นตัวหนานะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราลองเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มข้อความลงไปนะครับ ที่ตัวแปร เอ็ม เอส จี อ่า เดี๋ยวเราเพิ่มคำว่า Way Grow เข้าไปนะครับ ในตัวแปร เอ็ม เอส จี แล้วก็ทำการแสดงข้อความนะครับ ในตัวแปร เอ็ม เอส จี ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง document อ่า นะครับ document dot write เอ็ม เอส จี อันนี้ก็คือนำค่าของตัวแปร เอ็ม เอส จี ไปแสดงผลบนหน้าเว็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกด run เอฟ ห้า นะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ เพื่อรันดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไง อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่า hello นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Way Grow นะครับ hello Way Grow นะครับ แต่ว่า Way Grow เห็นไหมครับ ตัวอักษรมันจะเล็กนะครับ ต่างกับคำว่า hello นะ เราสามารถนะครับ ปรับขนาดตัวอักษรได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไป อ่า ใส่แท็ก เอช หนึ่ง เข้าไปนะครับอ่า โอเค อ่า แล้วลองรันดูใหม่นะครับ โอเค เห็นไหมครับ คำว่า Way Grow ก็จะเป็นตัวหนาและใหญ่ขึ้นเท่ากับคำว่า hello นะครับ ก็ได้แล้วครับ การเขียน JavaScript แบบเบื้องต้นนะครับ hello Way Grow นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อหานะครับในคลิปแรกนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ Way Grow Solution ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม